ตัวโบ manifest เงินได้จำนวน 100,000 กว่าบาทภายในระยะเวลา 1 เดือนในการทำออนไลน์หรือว่าทำแค่ช่อง YouTube ที่มีผู้ติดตามแค่หลักพันได้ยังไง ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จนจบนะคะ จะสามารถนำไปทำตามได้เลย ทั้งๆที่ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะทำออนไลน์อยู่หรือว่าไม่ได้ทำออนไลน์อยู่ก็ตาม ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรอยู่ก็ตามนะคะ คุณสามารถ manifest เงินเข้ามาได้เพียงแค่ทำแบบนี้ค่ะ โดยในวิดีโอนี้นะคะ โบจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 2 part ด้วยกัน part ที่ 1 นะคะ นั่นก็คือเทคนิค Magic Check ที่โบใช้นะคะ ในการ manifest จำนวนเงิน 100,000 บาท โบจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยจับมือทำไปด้วยกันเลยนะ แล้วก็ part ที่ 2 นะคะ โบจะมาแบ่งปันเรื่องราวของการทำออนไลน์ของโบนะคะ ว่าโบทำได้ยังไงนะคะ ภายในระยะเวลา 1 เดือนเท่านั้นในการขาย digital product ต่างๆ จนมีเงินเข้ามาจนตอนนี้คือแบบเกินแสนกว่าไปแล้วอะเพื่อนๆ ซึ่งสรรพากรไม่ต้องเข้านะคะ เพราะว่าตอนนี้ช่อง Blissful Bow กำลังจดทะเบียนบริษัท แล้วก็ทำยื่นเรื่องภาษีอะไรให้มันถูกต้องตามกฎหมายอยู่นะคะ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยเนาะ ซึ่งเทคนิคที่โบใช้สั่งเงินจากจักรวาลมาเนี่ย มันไม่ใช่เทคนิคที่ใหม่อะไรเลยทุกคน มันมีมานานมากๆแล้วนะคะ นั่นก็คือเทคนิค Magic Check หรือว่าเช็ควิเศษจากจักรวาล อันนี้เป็นเทคนิคที่คุณจิมแคร์รีดาราฮอลลีวูดชื่อดังเขาก็ใช้เหมือนกัน อันนี้ทุกคนสามารถไปดาวน์โหลดใน Google ได้เลยนะ พิมพ์ไปว่าเช็ครับเงินสดจากจักรวาลก็ได้ หรือว่าถ้าใครซื้อ Manifest Digital Journal ของโบไปนะคะ เขาจะอยู่ในหน้าที่ 450 อะทุกคนจิ้มไปตรงหน้าสารบัญได้เลยแล้วก็ปริ้นออกมานะคะ ถ้าใครไม่ปริ้นก็เขียนลงไปก็ได้แต่ส่วนตัวโบปริ้นออกมานะคะ ทีนี้พอโบปริ้นออกมาใช่ไหม มันก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ ซึ่งเดี๋ยวโบจะมาแนะนำกันค่ะว่าในแต่ละส่วนเนี่ยโบเขียนอะไรยังไงบ้าง ซึ่งเทคนิคที่โบใช้ส่วนตัวนะคะ มันอาจจะไม่เหมือนที่อื่นที่เพื่อนๆอาจจะเคยฟังมานะ เพราะว่ามันเป็นเทคนิคที่โบรู้สึกว่าโบใช้ส่วนตัวแล้วได้ผลจริงๆ ในเช็คนะคะ ทุกคนมันก็จะมีวันที่ที่ระบุวันที่เป็น deadline วันที่เราอยากได้เงินนะคะ แล้วก็มีจำนวนเงิน แล้วก็คุณค่าอะไรนะคะ ที่เราสร้างเพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้เงินจำนวนนั้นกลับเข้ามาหาเรา แต่ทีเนี้ยเทคนิคที่โบใช้น่ะโบไม่ได้ทำแบบนั้นไงทุกคน เนี่ยทุกคนเห็นไหมว่า ตรงคำว่าเดทหรือว่าวันที่เนี่ยโบเขียนว่าเมื่อฉันพร้อม คุณจะได้รับเงินเมื่อไหร่ เมื่อฉันพร้อม อันนี้คือสิ่งที่โบเขียน เพราะว่าโบไม่อยากจะไปกำหนดระยะเวลา มันเป็นการกดดัน แล้วก็เป็นการสร้างความเครียดให้ตัวเองเปล่าๆค่ะว่าพอวันที่เราระบุไปแล้วเนี่ย แล้วเงินมันยังเดินทางมาไม่ถึงเรา มันจะทำให้เรารู้สึกแบบแย่ รู้สึกแบบเอาขอไปแล้วทำไมไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วก็จำนวนเงินนะทุกคน หลายๆคนที่เคยทำ Magic Check ใช่ไหม เขาก็จะให้เขียนจำนวนเงินใช่ไหม10,000 100,000 ล้านหนึ่งอะไรก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่โบทำคือโบไม่ได้เขียนเป็นจำนวนเงิน แต่โบตั้งจิตไว้ในใจเลยว่าโอเคจำนวนเงินเท่าไหร่ก็ได้ ขอแค่ว่ามันเนี่ยคู่ควรกับฉัน ก็คือจะมา ล้านหนึ่งหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งอะไรก็ได้แล้วแต่โบไม่มีตัวเลขตายตัว เพราะว่าโบรู้สึกว่าการที่เราอ่ะกำหนดตัวเลขมันจะเป็นการสร้างความกดดันให้ตัวเอง แล้วก็เป็นการสร้างความโลภให้ตัวเอง โบก็เลยตัดปัญหาไปเลย ซึ่งอันเนี้ยก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะว่าเพื่อนๆอยากจะเขียนเป็นจำนวนเงินลงไป หรือว่าอาจจะเขียนเป็นคำว่า abundance เหมือนที่โบเขียนไว้ก็ได้ ก็คือคำว่า abundance ในที่นี้มันก็คือความมั่งคั่งใช่ไหม ก็คือแล้วแต่จักรวาลจะจัดสรรเลยจ้า จะมอบความมั่งคั่งมาให้ฉันเท่าไหร่ก็ได้ เอาตามที่สมควรเห็นว่าโบเนี่ยควรที่จะได้รับ มันอยู่ที่การตั้งจิตอะทุกคน แล้วตรงนี้ใช่ไหมคะว่าเหตุผลอะไรที่เราสมควรที่จะได้รับเงินนี้ใช่ไหมโบก็เขียนไปเลยว่าโบสมควรที่จะได้รับเงินนี้ เพราะว่าโบเนี่ยช่วยให้คนอื่นนะคะ ได้มองเห็นคุณค่าในชีวิตตัวเอง ได้ใช้ชีวิตที่มีความหมาย แล้วก็มีความสุขผ่านการทำ YouTube อันนี้คือสิ่งหรือว่าคุณค่าที่โบเอาไปแลก เป็นการแลกเปลี่ยน energy exchange ว่าโบจะส่งสิ่งนี้ออกไปสู่จักรวาลนะ เพื่อแลกเป็นความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เข้ามา อ่ะ อันนี้ก็คือแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำออนไลน์อ่ะเพื่อนๆก็สามารถเขียนไปเลยว่าโอเคฉันแบ่งปันให้ความรู้คนอื่น หรือว่าใครทำธุรกิจอะไรก็ตามแต่งานบริการงานประจำงานอะไร หรือว่าอยากจะถูกหวยอะไรเงี้ยก็เขียนลงไปได้เลยนะทุกคน เสร็จแล้วโบทำยังไงต่อใช่ไหม คือโบเอาเช็คอันเนี้ย อ่ะใส่ไว้ในกระเป๋าตังค์ ซึ่งในชีวิตจริงคุณจะใช้กระเป๋าผ้ากระเป๋าอะไรก็ได้ แต่ว่าขออย่างเดียวได้ไหม กระเป๋าตังค์อะทุกคนต้องดูดีนิดนึง เพราะว่ากระเป๋าตังค์เป็นแหล่งรวมความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้เขาแบบเข้ามาหาเรา เราก็จะต้องทำบ้านทำที่อยู่ของเขาให้มันดูดีหน่อย ซึ่งโบก็จะใช้สีแดงด้วยนะคะ สีมงคล ซึ่งโบอ่ะจะใช้กระเป๋าที่มันเป็นทรงยาวแบบนี้ เพราะว่าโบไม่อยากให้เงินยับ เราอยากดูแลให้เขาแบบเป็นระเบียบมากที่สุด แล้วตอนที่โบทำอ่ะทุกคนโบก็เอาเช็คนี้แหละ ใส่ไว้ในกระเป๋าตังค์ ใส่ไว้ในกระเป๋าตังค์แบบนี้เลย แล้วโบก็ลืมๆไปอ่ะทุกคนไม่ได้มาเปิดดู แล้วโบก็ทำช่อง YouTube ของตัวเองไปเรื่อยๆอ่ะจนวันหนึ่งโบออก Product ออกเป็น digital product เป็น Manifest Journal ที่โบขายอยู่ แล้วก็เป็นบริการทำ My Movie ใช่ไหม แล้วก็มีคอร์สออนไลน์ อะไรอย่างเงี้ย คือโบก็ทำไปโดยที่โบก็ลืมๆไปแล้วแหละว่าเขียนเช็คไว้นะ ทุกคนทำไว้นานมากแล้ว จนน้องแอดมินนะส่งยอดรวมบัญชีมาให้ดูจนรู้ว่า อ๋อโอเคมันแสนแตกแล้วนะอะไรเงี้ย คือเราก็ลืมไป อ่ะส่วนเรื่องกระเป๋าตังค์หลายๆ คนอาจจะไม่มีกระเป๋าตังค์ใช้แล้วใช่ไหมทุกคน เพราะว่ายุคนี้เขาแบบสแกนจ่ายเนาะ ยิ่งอยู่ที่อังกฤษเองเนี่ย โอ้โห สะดวกมากๆ Apple Pay ฉ่ำแบบติดๆผ่านโทรศัพท์ฉ่ำเลยทุกคน แต่โบคิดว่าการที่เรามีกระเป๋าตังค์ไว้ แล้วก็กดเงินสดออกมาไว้ในกระเป๋าตังค์บ้างเนี่ย มันจะเป็นการช่วยทำให้เรารู้สึกได้ถึงความแบบ abundance ความมั่งคั่ง มีทั้งแบบเงินไทยนะทุกคน แล้วก็มีเงินสกุลต่างๆ ที่แบบเวลาโบไปเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วโบใช้ไม่หมดโบก็เก็บไว้อย่างเช่นเงินยูโรอะไรอย่างงี้ใช่ไหม หรือว่าเงินปอนด์เงินที่อังกฤษที่โบอยู่เองเนี่ยคือโบกดมาไว้ในกระเป๋าตังค์นะคะ หลายๆ currency หลายๆ สกุลเงินเลย เพราะว่าโบรู้สึกว่าโอเค ตัวฉันเนี่ยเปิดรับความมั่งคั่งจากทุก currency ทุกสกุลเงินโบก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆนะคะ แล้วก็ใน part ที่ 2 นะคะ ใน part ที่โบทำออนไลน์ยังไงให้ได้ยอด 100,000 บาทจากการขาย digital product เป็นการแบบเสกเงินจากอากาศจริงๆเลยทุกคน เพราะว่ามันไม่ได้ลงทุนเยอะ มันเป็นการใช้พลังลงทุนจากตัวเราเนี่ยทำงานออนไลน์ใช่ไหม แล้วก็เหมือนเป็น passive income ที่แบบเราได้เงินมาเรื่อยๆ โดยการที่เราลงแรงเพียงแค่หนึ่งครั้ง ทีนี้โบอ่ะไม่ได้มีกลยุทธ์ซับซ้อนอะไรเลยทุกคน โบไม่ได้ไปโรงเรียนการทำคอนเทนต์ ไม่ได้ไปโรงเรียนการทำคอร์ส ไม่ได้ไปโรงเรียนการทำการตลาดอะไรแบบโลกข้างนอกหรือ skill ภายนอกอะ่ะ โบยังไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ ช่วงตอนที่โบทำช่องมาเป็นระยะเวลาทั้งหมดหลายเดือนแล้วเนี่ย คือโบลองผิดลองถูกทำทุกอย่างมาด้วยตัวเอง แล้วโบก็ใช้แบบการตลาดทางจิตทุกคน <laughs> ทำยังไงให้แบบคนเชื่อใจเราโดยอัตโนมัติ แล้วก็ไว้วางใจเรา ซึ่งอันเนี้ยทุกคนมันเริ่มจากภายในจริงๆนะ คือไม่ว่าตอนนี้ทุกคนจะทำอาชีพอะไรอยู่นะคะ ไม่ว่าจะทำออนไลน์เองก็ดี หรือว่าอยากจะเริ่มทำหรือว่าทำงานประจำอยู่ ทุกคนสามารถนำสิ่งเหล่านี้ที่โบกำลังจะบอกเนี่ยไปปรับใช้ได้หมดเลยนะ มี 2 อย่างที่ทุกคนควรจะมี นั่นก็คือ humble แล้วก็ honesty ก็คือความอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็ความซื่อสัตย์ ตอนที่โบทำช่องทุกคนเรื่องพลังงานเรื่องกฎแรงดึงดูด โบเนี่ยใช้ตัวเองเป็นหลักฐาน โบเล่าทุกอย่างมาจากประสบการณ์ของชีวิตของโบเอง ซึ่งโบพิสูจน์แล้วว่าโบทำได้จริงถึงออกมาแบ่งปันให้เพื่อนๆฟัง โบจะไม่ยกตัวเองมาอ้างอิงว่าฉันเป็นกูรูนะ ฉันเก่งกว่าทุกคนนะ ไม่ใช่ โบไม่ได้เก่งกว่าใคร เราทำให้ทุกคนดูแล้วทุกคนก็สามารถเป็นเหมือนโบได้ อันนี้คือความตั้งใจของโบ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือโบแบบไม่ได้เอาคำว่าครูอะมาล้อเล่น คือโบเรียนจบศึกษาศาสตร์มาก็จริงนะทุกคน 5 ปี ด้วยความที่เรียนจบศึกษาศาสตร์มาเนี่ยแหละทุกคนโบถึงให้ความเคารพต่ออาชีพครู โบไม่เอาคำนำหน้ามาใส่ว่าฉันเป็นครูโบสอนพลังงานอะไรฉันเป็นโค้ชฉันเป็นแบบผู้เชี่ยวชาญคือโบไม่ได้เอาตรงเนี้ยมาล้อเล่นถ้าเป็นโค้ชจริงมีใบ certificate อะไรเงี้ยคือก็โอเคนะคะไม่ได้ว่าแต่หลายๆคนอ่ะเขาไม่ได้ honest หรือว่าเขาไม่ได้แบบซื่อสัตย์กับคนดู เขาเอาคำนำหน้ามาใส่เพียงเพราะว่าเขาอยากจะให้คนอื่นนับถือเชื่อมั่นในตัวเขา ซึ่งคนดูสมัยเนี้ยโบบอกเลยนะว่าเขาฉลาดมาก คือแบบพลังงานมันไม่ได้โกหกอะทุกคนหลายๆ คนที่เข้ามาดูช่องโบนะคะ หรือว่าดูช่องอื่นก็ตามจะสัมผัสได้อะว่าโอเค ใครที่แบบซื่อสัตย์ใครที่จริงใจกับคนดู หรือว่าใครที่แบบเอาคำว่าครูเอาคำว่าโค้ชอะไรมาใส่ข้างหน้าตัวเองให้เหมือนแบบฉันเป็น expert อะไรเงี้ยแต่อันที่จริงอะเหมือนจะมีแต่เปลือกโบรู้สึกว่าคนดูสมัยเนี้ยดูออกหมดอะแล้วทีเนี้ยพอโบจริงกับคนดูใช่ไหมคะทุกคนโบก็เริ่มสร้างช่องมาหลายเดือนโบก็ไม่ได้มีคอร์สไม่ได้มีบริการอะไรนะ ตอนนั้นโบก็ทำมาเรื่อยๆ แล้วพอโบแบบมอบใจให้กับคนดูคนดูเขาก็ไว้วางใจโบกลับมา พอโบเริ่มประกาศแบบว่าโบมีคอร์สปุ๊บคนก็เข้ามาเรียนเลยอะอันนี้คือความไว้วางใจคือการตลาดทางจิตที่ทำให้โบดึงดูดเงิน แค่ใช้พลังใจ ใช้ความจริงใจออกไปสู่ผู้ชม ซึ่งพอโบทำสิ่งเหล่านี้ทุกคนด้วยพลังงานดีๆ ที่มันอยู่ข้างในเราอะมันก็เหมือนกับการเป็นพลังงานไหลเวียนใช่ไหม The art of allowing ก็คือเรายอมรับให้พลังงานกลับเข้ามาหาเราด้วย ก็คือเราเป็นทั้งผู้ให้แล้วก็เป็นทั้งผู้รับด้วย พอเรารู้สึกว่าโอเค เราคู่ควรนะ เราพร้อมรับกับความอุดมสมบูรณ์จากข้างในเรานะแล้วโลกข้างนอกอะ่ะมันจะค่อยๆเดินทางมาหาเราเอง ก็คือเงินอะไรมันจะเข้ามาหาเราเองเลยทุกคน จนแบบเงินหลั่งไหลเข้ามาจนโบตั้งรับไม่ทันทุกคน My Movie ที่โบเคยให้บริการโบก็ต้องปิดรับไปเพราะว่าโบทำไม่ทัน ทุกคนคิดดูว่ามันมั่งคั่งขนาดไหนทำในสิ่งที่คุณทำตอนนี้ให้มันดีที่สุด อย่ามองว่าคุณทำเพียงเพื่อองค์กรของคุณให้คุณมองเห็นว่าใครกันนะที่อยู่เบื้องหลังสิ่งที่คุณกำลังบริการให้เขา ถ้าคุณเป็นพยาบาลใช่ไหมสิ่งที่คุณทำในทุกๆวันก็คือการดูแลคนป่วยให้ดีที่สุด ตอนที่โบเป็นครูนะคะ ถึงแม้ว่าโบจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานบ้าง แต่ว่าสิ่งที่โบทำในทุกๆวันก็คือโบโฟกัสไปที่เด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองที่เขาน่ารักกับเรา ถ้าคุณเป็นคนที่ทำอาหารให้คนอื่นเป็นเชฟเป็นกุ๊กอะไรก็ตาม อย่ามองแค่ว่าคุณเนี่ยเป็นคนทำอาหาร ให้มองไปเห็นคนที่เขามาใช้บริการคุณคุณทำให้เขาอิ่ม คุณทำให้เขารอดไปในอีกหนึ่งมื้อ ถ้าคุณเป็นคนรับเหมาก่อสร้างบ้านให้คุณคิดว่าคนเรากว่าจะมีบ้านได้สักหนึ่งหลังอะกว่าจะทำเรื่องกู้ธนาคารผ่าน เพราะฉะนั้นการที่คุณสร้างบ้านให้เขาเนี่ย คุณจงบริการเขาให้ดีที่สุด หรือว่าถ้าคุณเปิดร้านชาบูหมูกระทะอะไรก็ตาม คุณลองมองดูสิว่ามันเป็นมื้อพิเศษของใครบางคนนะ บางคนเขาเก็บตังค์กว่าจะมาทานของพวกนี้ได้ อาจจะใช้เวลาเดือนละครั้งหรือ 2-3 เดือนครั้ง คุณกำลังสร้างมื้อพิเศษให้กับคนกลุ่มหนึ่งอยู่ ให้ทุกคนลองเปลี่ยนมุมมองความคิดแบบนี้ แล้วทีเนี้ยมันจะสร้างแบบความมั่งคั่งจากข้างในออกมาเอง พอคุณทำด้วยความวางใจอะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำด้วยความอยากทำด้วยความขาดแคลน มันเหมือนกับคุณมีก้อนอิฐก้อนปูนที่มันบล็อกก๊อกน้ำแห่งความมั่งคั่งไม่ให้มันไหลออกมาหาคุณได้อยู่โบไม่อยากจะให้ทุกคนมองเงินเป็นแค่ตัวเลขในบัญชี หรือว่าเป็นแค่กระดาษ หรือว่าแม้แต่การทำเทคนิค manifest magic check อะไรก็ตาม มันเป็นแค่เทคนิคทุกคน ซึ่งจะทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่จะฉีกทิ้งตอนนี้ก็ได้ แต่ว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงอ่ะมันมาจากข้างในตัวเรา พลังที่เราส่งออกอ่ะมันมาจากข้างในตัวเรา ก็คือโลกภายในเนี่ยสะท้อนโลกภายนอกเสมอเลยทุกคน ตอนนี้คุณลองมองดูสิว่าสภาวะภายในคุณเป็นยังไง สภาวะภายนอกของคุณ มันก็เป็นเหมือนกับแค่กระจกสะท้อนตัวคุณเท่านั้นเอง ให้มองเห็นคุณค่าในตัวเอง แม้ว่าคุณจะเป็นพนักงานประจำอยู่ทำงานประจำอยู่เหมือนกับโบโบก็ยังเป็นพนักงานประจำอยู่นะทุกคน แต่พอโบเนี่ยมีความเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเอง โบมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น มันก็คือการสร้างแรงสั่นสะเทือนนะคะ จากภายในนะคะ มี vibration นะคะที่มัน match กับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ แล้วทีนี้นะคะ ทุกคนไม่ว่าจะทำอะไรอยู่นะ ก็คือให้ทำด้วยความตั้งใจนะคะทำด้วยจิตที่ดีแล้วก็ระหว่างนั้นถ้าอยากทำอะไรอย่างอื่น อยากขยายภาชนะเพิ่มความมั่งคั่งให้กับตัวเองก็ค่อยๆ กลับมาเชื่อมต่อกับตัวเอง มองหาขุมทรัพย์พลังภายในตัวของคุณเอง เพื่อที่ว่าคุณจะได้ขยายตัวเอง แล้วก็มองหาโอกาสความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ในการ สร้างเงินสร้างความมั่งคั่งทำไปเรื่อยๆนะคะ ด้วยการวางใจในกระแสของพลังงาน แล้วเวลาเราจ่ายออกไปใช่ไหมแล้วก็รู้สึกดีเหมือนอย่างคนที่มาซื้อคอร์สของโบใช่ไหมเงินแค่ 3,990 บาทของเขาอะเขาไม่ได้มองว่าเขาเสียไป เขามองว่ามันเป็นพลังงานแลกเปลี่ยน ซึ่งการที่เขาจ่ายออกไปเนี่ยมันเป็นการพัฒนาตัวเขาเหมือนเป็นการเอาเงินต่อเงิน พอเขามองอย่างเงี้ยแล้วสักพักหนึ่งปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น บางคนก็แบบถูกหวยได้เงินค่าคอร์สคืนบ้าง หรือบางคนแบบโอ้เอาไอเดียไปทำต่อยอดจนแบบได้เงินเกินค่าคอร์สมาแล้วก็มีอะไรเงี้ยทุกคนคือคุณมองเขาออกไปยังไงเงินน่ะเขาก็จะกลับมาแบบนั้น ถ้าคุณจ่ายไปด้วยความขาดแคลนจ่ายไปด้วยความเสียดายตังค์จ่ายไปด้วยความที่มันรู้สึกว่าโอ้ไม่น่าเลยอะไรเงี้ยพอคุณรู้สึกแบบนั้นใช่ไหม vibration ของคุณต่ำใช่ไหมคุณก็จะดึงดูดความขาดแคลนเข้ามาในตัวในใจของคุณนะคะแล้วก็ถ้าใครเป็นพนักงานประจำอยู่แล้วอยากลองเริ่มต้นหารายได้ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ลองทำไปควบคู่กันเลย แล้วก็เราค่อยวางแผนขยับขยายออกมาเรื่อยๆแค่นี้ทุกคนค่อยเป็นค่อยไปนะคะโบก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็หวังว่าความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่เราได้ manifest ไว้กำลังเดินทางมาหาทุกคนในเร็ววันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะโบก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดี Have a good day ค่ะ บ๊ายบาย